สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น EP นี้เดินทางมาถึง EP ที่ 22 ของงวดวันที่ 16 กันยายน 68 คลิปนี้จะมีเลขดับและเลขเด่นนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขที่ไม่น่ามาบน เป็นเลขดับของแอดชนพล ในงวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับบน สลากรัฐบาลออก 506 356 ดับบนหลุดไป แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 3 งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป 1 งวดนะครับ ก็คือในงวดล่าสุด ดับผ่านได้ 2 งวด สำหรับวันนี้แอดชนพล ให้ 6 ให้ 6 ดับบนทุกหลัก 6 ไม่ควรมาใน 3 ตัวบน ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลัก เป็นเลขที่ไม่น่ามาล่าง ของแอดชนพล ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมา งวดแรกดับหลุดไปนะครับ ให้ 6 ดับล่าง ออก 63 ดับหลุดไป ส่วนในงวดล่าสุดไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะว่าแอดชนพลไม่ได้ให้มา สำหรับวันนี้แอดชนพล ให้ 1 ให้ 1 ดับล่างทุกหลัก 1 ไม่น่ามาใน2ตัวล่าง จากนั้นมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เป็นเลขดับหลัก10หน่วยล่าง ไม่น่ามาใน2ตัวล่าง ของแอดอภิโชค งวดที่ผ่านมาให้3ดับล่างดับหลุดไป 3มาอยู่ที่หลัก10ล่าง แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง 17 งวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป 1 งวด ดับผ่านได้ 16 งวด สำหรับวันนี้แอดอภิโชค ให้ 0 ให้ 0 ดับล่างทุกหลัก 0 ไม่น่ามาใน 2 ตัวล่างในงวดนี้ จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งแอด ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอด Nan งวดที่ผ่านมาให้0ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง ในหลายๆงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไป2งวดนะครับ และสามารถดับล่างผ่านได้5งวด รวมเป็น7งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอด Nan ให้6ให้6ดับใน2ตัวล่าง ให้6ดับล่างทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูการเจาะเลขดับ2ตัวบนกัน เป็นการเจาะเลขดับ2ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับ ของแอดอภิโชคออนไลน์นะครับ ในงวดที่ผ่านมา สามารถเจาะเลขดับ2ตัวบนผ่านได้ทุกชุดนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลัง การเจาะเลขดับ2ตัวบนตรงๆ ดับหลุดไป2งวดนะครับ งวดที่หลุดก็จะมีตัวเลขที่เป็นสีเหลือง สำหรับวันนี้ให้ชุดดับ2ตัวบนตรงๆ11ชุด มีเลขดับ 00 02 40 44 48 60 68 80 82 87 88 นะครับ จากนั้นมาดูการเจาะเลขดับ2ตัวบน เป็นชุดดับใน2ตัวบนไปและกลับ จะมีทั้งหมด10ชุดด้วยกัน เป็นของแอด by Pich งวดที่ผ่านมาสามารถเจาะเลขดับ2ตัวบนผ่านได้ทุกชุดนะครับ แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังในหลายๆงวดที่ผ่านมา ให้ชุดดับ2ตัวบนหลุดไป2งวด ส่วนที่เหลือสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด by Pich ให้ชุดดับ2ตัวบนไปและกับ10ชุดมีเลขดับก็คือ 11 15 19 51 50 59 66 91 95 และ 99 นะครับ หลังจากที่ดูชุดดับใน2ตัวบน รอบนี้มาดูชุดดับใน2ตัวล่างกันนะครับเป็นเลขดับไปและกลับเหมือนเดิมของแอด by Pich มีทั้งหมด10ชุดด้วยกัน แต่ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาเจาะเลขดับ2ตัวล่างหลุดไปนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง การเจาะเลขดับ2ตัวล่างดับหลุดไป3งวด ส่วนที่เหลือก็สามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอด by Pich ให้ชุดดับ2ตัวล่าง10ชุดมีเลขดับก็คือ 02 03 09 20 23 30 32 39 90 และ 93 นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับ ต่อไปมาดูเลขเด่นกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบน มาได้ใน2ตัวบน ของแอดพ่อใหญ่คำแสงนะครับให้มา4ตัว ดูใน2งวดที่ผ่านมา ไม่เข้าทั้ง2งวดเลยนะครับหลุดหลัก10หน่วยบนทั้ง2งวด งวดนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าเลขเด่นหลัก10หน่วยบนจะเข้าหรือเปล่า สำหรับวันนี้แอดพ่อใหญ่คำแสงให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน4ตัวมีเลขเด่นก็คือ1 2 3 4 1 2 3 4มาได้ทั้ง2หลักหลัก10และหลักหน่วยบน จากนั้นมาดูเลขเด่นบนกันนะครับ เป็นเลขเด่นบน2ตัวของมัม อภิโชคออนไลน์นะครับ งวดที่ผ่านมาให้2กับ3เด่นบน ให้เข้าไปที่เลข3ที่หลักร้อยบน สำหรับวันนี้ เลขของมัมอภิโชคออนไลน์ ให้4กับ5ให้4กับ5เด่นบนทุกหลัก จากนั้นมาดูเลขเด่นบนทุกหลักอีกหนึ่งแอดนะครับ เป็นของแอดเซียนท่าทรายอภิโชคออนไลน์ งวดที่ผ่านมาให้หลุดไปนะครับ ให้หลุดทั้ง2ตัว สำหรับวันนี้ให้เลขเด่นบน 8 กับ 6 8 กับ 6 นะครับ จากนั้นมาดูเลขครบบนกันนะครับ เป็นเลขครบบน โดยนำเอาเลขเด่นทั้ง2แอดมาจับชนกัน จะมีของแอดใบหนาด 8 ตัว และของแอดลุจีเลข 9 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อนำมาจับชนกันแล้ว ให้เข้าครบบนทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ 3 5 6 ถ้าดูข้อมูลจะหลังมีหลุดนะครับ สำหรับวันนี้เลขครบบนทั้ง2แอด ให้เลขครบบน 7 ตัว มีเลข 0 1 2 3 4 5 8 0 1 2 3 4 5 8 เลขที่ไม่น่ามาบน 3 ตัวเป็นเลขดับก็คือเลข 6 7 9 6 7 และ 9 เป็นเลขที่ไม่น่ามาบน ดูแล้วก็น่าจะอยู่ในชุดนี้นะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นและเลขดับ EP ที่ 22 มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ไอ้ก็หวังว่าทุกท่านในงวดนี้จะโชคดีกันนะครับ ขอให้โชคดีกันเยอะๆนะครับ โชคดีทุกท่านรวยๆปังๆเฮงๆกันนะครับ ซื้อเลขไหนก็ขอให้ถูกทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อย ขอลาไปก่อนคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ